เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วเช่นเคยมันก็อยู่เกม เอ้ยไม่ใช่เกมดิ อยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ วันนี้ก็จะมา อ่า สุ่มเกม Steam นะฮะ แสดงถึงความเกลือนะฮะที่ผมจะสุ่มคือแพ็คที่สองนะฮะ มันมีโอกาส อ่า มันมีโอกาสได้ มาครับไปดีแท้นะฮะ แล้วก็ Counter Strike The Sims Tomb Raider Command Red Alert นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืม ก็จะเป็นไงก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับ กล่องแรกนะครับ โอเค แน่ใจ สุ่มไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย The Sims The Sims สี่ เฮ้ย คุ้มสัตว์เฮีย หุยหุยโชคมาเว้ย โชคมาเว้ย นะ ต่อไป อีกกล่อง อีกกล่อง โอเค Puzzle Galaxy นะครับ เกมอะไร ไปดูก่อน Puzzle Galaxy อ่ะ อุ้ย ยี่สิบเก้าบาท แต่ยังไงก็ได้ The Sims สี่ มันก็คุ้มนะเว้ย โอเคครับ อ่า ขอ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม โดเนทนะฮะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ